สวัสดีครับเพื่อนๆ และน้องๆหลายๆท่าน นะครับ เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับในวิดีโอการสอน รู้สึกจะเป็น ครั้งที่สี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ วันนี้เองนะครับ เราจะมาพูดถึงนะครับ ปุ่มต่างๆนะฮะที่เกี่ยวข้องกับการเขียนแบบ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าปุ่ม status bar นะครับ โอเค ก่อนอื่นเราจะเข้าไปดูกันก่อนเลยนะครับ วันนี้เองเราจะมาพูดถึง นะครับปุ่มที่อยู่ด้านล่างนะฮะก็คือปุ่ม status bar นะครับ status bar ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เราจะมาดูกันนะครับในทีละจุดนะฮะ โอเคนะฮะเราจะมาดูกันตัวแรกเลยนะ status bar นะครับที่อยู่ในส่วนของ ฝั่งด้านขวามือนะครับ จริงๆแล้ว แถบเครื่องมือหลักจะอยู่ในส่วนของ Customization นะครับ ถ้าเรา เลื่อนเมาส์มาแล้วก็คลิกซ้ายนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีไอคอนอ่ามันจะมีหัวข้อที่มีเครื่องหมายถูก แล้วก็หัวข้อว่างอยู่ นะครับ ตัวที่มีเครื่องหมายถูกนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อที่มีการเลือกมาใช้งาน ในแต่ละหน้าต่างนั้นๆนะครับ นี่ก็คือแถบ นะครับในส่วนของ Customization นะครับ โอเคเราจะมาดูนะครับ แบบพื้นฐานกันก่อนนะครับว่า โดยรวมนะครับมีการใช้งานในแต่ละ ปุ่มยังไงบ้างนะปุ่มแรกนะครับ เราจะมาดูปุ่มแรกนะก็คือในส่วนของโมเดลนะครับถ้าเราคลิกไปที่ส่วนของโมเดลนะครับ งานของเราก็จะ หน้าต่างจะถูกเปลี่ยนนะมาเป็นหน้ากระดาษหรือว่า layout paper space นั่นเอง ถ้าคลิกไปที่ paper นะครับ นะรูปแบบก็จะถูกเปลี่ยนเข้าไปให้เราไป set up นะถ้าเราเลื่อนเมาส์มานะครับตรงกลางของกระดาษแล้วก็กดปุ่มกลางของเมาส์ ค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปด้านซ้ายมือหรือขวามือเราจะเห็นว่าเราสามารถที่จะสไลด์หรือว่าเลื่อนนะครับ ดูในช่องตรงนี้ได้นะครับ จากนั้นก็กดที่ปุ่มโมเดลอีกครั้งนะก็จะเป็นการล็อกงาน นะครับแต่ถ้าอยากต้องการที่จะกลับไปยังหน้า โมเดล Paper Space หรือว่าหน้าสีดำนะครับ ก็คลิกตรงโมเดลตรงนี้นะครับ ดังนั้นปุ่มแรกนะหรือว่าปุ่มโมเดลก็เป็นการเลือกระหว่างโมเดล or paper space นะครับคือส่วนใหญ่จะเป็นการเลือกเพื่อที่จะนำเอาชิ้นงานเข้าไปพอร์ต นะครับไปพอร์ตหรือเป็นการ set up หน้ากระดาษนะครับ เรามาดูตัวที่สองกันนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นปุ่ม grid นะครับ grid นะฮะ grid ที่เราได้ตั้งไว้ในการเขียนแบบก็อย่างที่บอกนะ ปุ่ม grid ก็คือปุ่มตรงนี้เป็นช่องตรงนี้ grid มีการ setting ยังไงนะครับ ถ้าต้องการขยายช่องต้องทำยังไงบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ ก็คือเลื่อนเมาส์มาตรง grid นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็คลิกซ้ายนะครับ grid โดยปกตินะฮะ ช่อง grid ตรงนี้นะฮะ กับช่อง snap จะถูกตั้งค่าให้สัมพันธ์กัน คือพูดง่ายๆช่อง grid มีขนาดเท่าไหร่นะครับ snap ก็จะกระโดดไป ส่วนใหญ่จะตั้งไว้ที่ตรงนั้นนะฮะ การตั้งค่าก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยในตรงนี้นะครับ นะฮะ แต่อย่างที่ทราบกันก็คือเราได้ตั้งหน้ากระดาษขึ้นมาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปตั้งใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มโอเคออกไป การ control ปุ่ม grid นะครับ ก็สามารถ control ได้โดยการเลื่อนเมาส์มาคลิกอย่างปุ่ม grid โดยตรงนะครับ อย่างกรณีนี้ก็คือการปิดหรือ กดตรงนะครับ ปุ่มตรงนี้ได้นะฮะ หรือ เราจะใช้ฟังก์ชัน key เอฟ เจ็ด ก็ได้ นะครับ แต่บางท่านที่ใช้เป็นโน้ตบุ๊ก นะฮะ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องฟังก์ชันคีย์บ้าง อย่างเช่น หลายๆยี่ห้อนะ ไม่ขอเอ่ยยี่ห้อดีกว่า การกดฟังก์ชันคีย์ เอฟ เจ็ด หรือ เอฟ แปด ก็อาจจะเป็นการปิดหรือพักหน้าจอ ประมาณนั้นก็อาจจะไม่สะดวกนะครับ ก็อาจจะเลื่อนเมาส์ ลงมาคลิกยัง ปุ่มตรงนั้นเลยดีกว่านะครับ ตัวถัดไปนะครับจะเป็น Snap Mode นะครับ Snap Mode เองในเวอร์ชั่นหลังๆมาเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีการใช้งานนะครับ จะใช้งานบ้างเป็นบางกรณีแค่นั้นเองนะครับ แต่เรามาดูกันก่อนว่า Snap Mode ใช้งานกันยังไง สมมติว่าณปัจจุบันนี้นะครับ Snap Mode มันยังไม่มีการใช้งานนะฮะ ถ้าเราคลิกนะครับตรง เอฟ เก้า หรือว่าคลิกเมาส์ตรงนี้นะฮะ Snap Mode ก็จะมีการเปิดขึ้นมาใช้งาน แต่เรายังจะไม่เห็นผลของการใช้งานจนกว่าเราจะเลื่อนเมาส์ไปยังไอคอน ยกตัวอย่างเช่น ผมจะเลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่ง Line คลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วก็เลื่อนเมาส์ออกมา ซูมเข้ามานะฮะ นะครับ แล้วก็ซูมขยายใหญ่ขึ้นมา โดยการเลื่อนเมาส์ตรงกลางนะครับ จะเห็นว่าพอผม กดนะครับในส่วนของ Snap นะครับ เมาส์ของผมนะฮะ หรือว่า cursor จะไม่สามารถเลื่อนไปในทิศทางที่ฟรี นะฮะ แต่จะถูก track นะครับ ตามช่องในส่วนของ grid นะครับ แบบนี้นะฮะ จะถูก track ไปยังมุม ดังนั้นถ้าเราเลื่อนเมาส์มาปิด ปิดตรง Snap หรือว่ากด เอฟ เก้า นี่นะครับ เมาส์ของผมก็จะ เลื่อนได้ง่ายขึ้นนะฮะ เลื่อนได้ฟรีนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็จะเห็นความแตกต่าง นะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่า ตั้งค่ามาแล้วทำไมไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ถ้าเราเลื่อนเมาส์มาปิดหรือเปิดปุ่มตรงนี้ แล้วก็ไปคลิกตรงไอคอนถึงจะมีขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ Escape ออกไปนะครับ ในที่นี้เราจะปิดไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับปุ่มถัดมาในส่วนของ Status Bar ก็คือปุ่ม Dynamic Input นะฮะ Dynamic Input คือโดยส่วนใหญ่สำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านที่เริ่มต้นใช้งานแบบพื้นฐานก็แนะนำให้เปิดไว้ก่อนเลยนะครับ Dynamic Input ใช้งานยังไงนะฮะเรามาดูกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมเลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่ง line นะครับ ตอนแรกนะครับ ก่อนที่จะมีการคลิกที่คำสั่ง line จะไม่มีอะไรโชว์ขึ้นมาตรง cursor นะครับ เมื่อเลื่อนเมาส์ไปคลิกที่คำสั่ง line นะครับ จะเห็นว่ามีค่าต่างๆที่ปรากฏขึ้นมานะครับ ค่าต่างๆที่ปรากฏขึ้นมาในที่นี้ก็จะมีอยู่ในส่วนของหัวข้อต่างๆนะครับ ในเช่น specify first point นะฮะ มีระยะอะไรต่างๆขึ้นมานะครับนะครับ จะเห็นว่าเป็นจะเห็นว่ามีรายละเอียดโผล่ขึ้นมาตรงบริเวณ cursor นะฮะ นั่นแหละก็คือค่าที่มีการแสดงผลออกมานะครับ ในส่วนของ Dynamic Input ถ้าเราทดลองคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีนะฮะในส่วนของ detail ต่างๆ ปรากฏขึ้นมารวมถึงองศานะครับ รวมถึงค่าอะไรต่างๆอีกนะฮะ หรือแม้กระทั่งเรานะครับป้อนค่าเข้าไป เช่นพิมพ์คำว่า command line นะครับนะ command line เห็นไหมฮะ Dynamic Input ก็คือนะครับค่าต่างๆที่จะโชว์ขึ้นมาที่เราสามารถป้อนค่าให้ได้ก็คือเทียบเคียงเท่ากับบรรทัด command line นะครับบรรทัด command line นั่นเองนะครับ ซึ่งก็แนะนำให้เปิดไว้นะครับ ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังฝึกเขียนอยู่ ปุ่มถัดมานะครับ ปุ่มถัดมาคือปุ่ม Alter Mode นะฮะหรือว่าฟังก์ชัน key เอฟ แปด Alter Mode ถูกใช้งานในลักษณะไหนนะครับ Alter Mode ถูกเขียนถูกใช้งานในกรณีที่เราต้องการเขียนเส้นให้มีลักษณะตั้งฉากนะครับ หรือว่าเขียนเส้นตรงนั่นเอง ในตอนแรกถ้าผมใช้คำสั่ง line คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับนะครับ แล้วก็ลากเมาส์มา จะเห็นว่าเส้นเอียงนะครับเส้นเอียง แต่ถ้าเลื่อนเมาส์ลงมากดตรง Alter Mode นะครับ เส้นจะถูกตรงตั้งตรงนะครับ เขียนเส้นตรงทันทีนะครับ ถ้ากดอีกครั้งที่ Alter Mode ก็จะสามารถเขียนเส้นลาดเอียงได้นะฮะ แบบนี้นะครับ ดังนั้น Alter Mode นะครับ จึงเป็นปุ่มที่ถูกบังคับให้เรานะครับ เขียนเส้นตรงนะครับ ไม่ให้เขียนเส้นเอียงนั่นเองนะครับ ดูปุ่มถัดไปนะครับ Polar Tracking นะ Polar Tracking เอาไว้ใช้ทำอะไร อันดับแรกเพื่อนๆดูความแตกต่างกันก่อนนะครับ ระหว่างก่อนเปิด Polar Tracking กับกับหลังเปิด Polar Tracking ผมเลื่อนเมาส์ไปคลิกที่คำสั่ง Line คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ แล้วผมก็เลื่อนเมาส์ ให้มีทิศทางเป็นลักษณะของวงกลมนะครับ จะเห็นว่า ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากมายนะครับ แต่ถ้าผมเลื่อนเมาส์มากดปุ่มนะ Polar Tracking นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าผมเลื่อนเมาส์มาที่มุมศูนย์องศา นะหรือมุม สี่สิบห้า องศา เก้าสิบ องศา จะมีเส้นสีเขียวเป็นเส้นล่างนะ เส้นล่างนะ ตรงนี้ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาเป็นเส้นปะสีเขียวเห็นไหมครับ นะฮะ ดังนั้น Polar Tracking จะเป็นการกำหนดองศาในการแท็กให้ให้เรานะครับ มีการ set up ค่าตรงนี้ยังไงก็มีการตั้งค่าได้นะครับ ถ้าเราติ๊กเครื่องหมายถูกไปยัง ปุ่ม สามสิบ องศานะครับ งานของเราก็จะถูก track ที่ cursor ของเราก็จะถูก track ที่มุม สามสิบ องศานะหกสิบ องศา เก้าสิบ องศาไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มที่ใช้งานในกรณีที่เราต้องการ track องศานะครับ ถัดมานะครับเป็น isometric drafting นะ isometric drafting ปุ่มนี้ใช้งานยังไง คือแต่ก่อนเนี่ยถ้าเป็นเวอร์ชันรุ่นเก่าก็จะมีการใช้งานโดยการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน snap นะครับ แต่ปัจจุบันมีการนำไอคอนนี้ขึ้นมา คือเราสามารถคลิกได้เลยนะฮะ มาทดลองดูกันนะครับ ผมจะคลิกนะครับ เมื่อเราคลิกซ้ายไปยังปุ่มนะครับ iso draft นะครับ จะเห็นว่า cursor มีการเปลี่ยนแปลง เราจะควบคุม cursor ยังไง เราจะควบคุม cursor โดยการกดฟังก์ชันคีย์ เอฟ ห้า นะครับ กด เอฟ ห้า กด เอฟ ห้า กด เอฟ ห้า เห็นไหมครับ เราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วการเขียนงานเขียนในลักษณะไหน เลื่อนเมาส์ไปคลิกที่คำสั่งลายคลิกซ้ายเลื่อนเมาส์ออกมานะครับ แล้วก็เลื่อนคลิกออกมา เลื่อนเมาส์ออกมานะครับ คลิกซ้ายแล้วก็เลื่อนออกมา กดปุ่ม Alter Mode ไว้ก่อนเพื่อบังคับนะครับ จากนั้นก็เริ่มเขียน คลิกที่คำสั่งลายอีกครั้งนะ เปลี่ยนระนาบกด เอฟ ห้า นะครับ นะฮะ กดระนาบ เปลี่ยนระนาบ เอฟ ห้า ออกมา แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ นะฮะ นะครับ ลักษณะการเขียนงานแบบนี้ก็คือการเขียนงานในลักษณะของงาน isometric นะครับ เห็นไหมครับ กด เอฟ ห้า หนึ่งครั้งแล้วก็จะได้ระนาบประมาณนี้ อันนี้คืองาน isometric นะครับ คือปุ่ม iso draft ตรงนี้นั่นเองนะครับ ปิดออกไปได้นะครับ ปิดออกไปได้ก็จะกลับมาสู่หน้าจอปกติของเรานะครับ iso draft ลบออกไปก่อนนะครับ ปุ่มถัดไปนะครับที่เราจะไปดูกันนะครับ ก็คือปุ่ม Object Snap Tracking นะ Object Snap Tracking เอามาใช้งานยังไงนะครับ สมมุติว่าผมมีนะครับ ชิ้นงานที่เป็นตารางแบบนี้นะฮะนะครับผมมีตารางแบบนี้แล้วผมต้องการที่จะขีดเส้นตรงกลางให้เป็นเส้นล่างนะครับ ถ้าถ้าเราไม่ยังไม่เปิดนะฮะไม่เปิดในส่วนของ Object Snap Tracking นะครับ ผมไปที่คำสั่ง Line แล้วผมก็เลื่อนเมาส์มานะครับ คือเลื่อนเมาส์มาเพื่อจะมาแท็กยังจุดต่างๆ ที่เราต้องการจะแท็กนะครับ อย่างเช่นตรงกลางของเส้นมันจะขึ้นเป็น middle point นะฮะนะผมก็ลากมานะลากมาอย่างตำแหน่งนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นถูกต้องไหมครับ หรือจากมุมเส้นด้านบนนะครับ แล้วก็ลากลงมาด้านล่าง ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็คือหาจุดตัดหรือจุดแท็กไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเปิดนะครับในส่วนของ Object Snap Tracking ขึ้นมานะครับเราก็เลื่อนเข้ามาเห็นไหมครับ จะมีเส้นสีเขียวเป็นเส้นแท็กให้ คล้ายๆกับ Polar Tracking แต่ว่าไม่ใช่นะครับ เส้นนี้จะถูกแท็กในลักษณะของแนวตั้งฉาก หรือแนวที่มีการตัดกันนะครับ เลื่อนเมาส์เข้าไปด้านบนนะครับ ลงมานะครับ ก็จะมีการแท็กชิ้นงานนะให้เห็นเป็นเส้นแบบนี้นะฮะ เป็นเส้นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือคำสั่งในการช่วยในการเขียนแบบนะครับ เป็นคำสั่งที่น่าใช้เหมือนกันในส่วนของ Object Snap Tracking นะครับ ถัดมานะครับก็คือปุ่มนะครับ Object Snap ตัวนี้บังคับให้เปิดขึ้นมาเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อย่างสมมุติว่าผมมีนะครับสี่เหลี่ยมอยู่หนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วผมต้องการจะสร้างนะเส้นตรงนะครับ ให้แท็กจากปุ่มนี้ออกไปนะฮะผมเลื่อนเมาส์ออกมาแล้วผมก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกออกไปแบบนี้ หรือไปที่วงกลมแล้วผมก็เลื่อนเมาส์มาแท็กตรงเหลี่ยมแล้วผมก็สร้างวงกลมได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมปิดปุ่มนี้ออกไปนะครับผมผมปิดปุ่ม Object Snap ออกไป ผมก็ไปที่คำสั่ง Line จะสังเกตว่าผมไม่สามารถจะแท็กตรงนี้ได้นะ เพราะว่าไม่มีไม่มีจุดแท็กให้ ซึ่งผมอาจจะเขียนนะครับ เขียนเส้นไปได้นะครับ เขียนเส้นไป แต่ถ้าซูมเข้าไปใกล้จะเห็นว่ามีระยะห่างซึ่งไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ ดังนั้นทุกครั้งเวลาใช้งานหรือการเขียนงานเราควรเปิดปุ่ม Object Snap ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะสร้างนะครับชิ้นที่ติดกับชิ้นงานได้นะครับ เห็นไหมครับ เราเลื่อนเมาส์ตรงปุ่มกลางก็จะเห็นว่าชิ้นงานสองชิ้นนี้ติดกันนะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตลบชิ้นตรงนี้ออกไปก่อน ปุ่มถัดไปนะครับก็คือปุ่ม Show Hidden Line Weight Show แล้วก็ปิดนะครับ Show แล้วก็ปิด Line Weight คือความหนานะครับ เปิดหรือปิดความหนาของเส้น เรามาดูกันว่าเปิดหรือปิดความหนาของเส้นเป็นอย่างไร อันดับแรกสมมุติว่าวงเส้นรูปเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ผมคลิกไปที่เส้นสี่เหลี่ยม แล้วผมก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนให้เส้นมีขนาดความหนานะครับ เสร็จผมก็ปิดออกไปนะครับ เส้นนี้มีขนาดความหนานะครับที่จุดห้านะครับจุดห้าแต่ขณะที่เราเขียนแบบไปก็ไม่เห็นความแตกต่าง จนกว่าเราจะมาเปิดปุ่มนะครับ Show Hidden Line Weight เห็นไหมครับ จะเห็นว่าเส้นมีความหนาขึ้นมา ถ้าปิดก็ไม่มีอะไรนะครับ ดังนั้นปุ่มนี้จึงเป็นปุ่มที่เอาไว้โชว์นะครับ เส้นนะครับที่อยู่ในหน้า Model Space ตรงนี้นั่นเองนะครับนะฮะโอเคนะครับ ทีนี้มาดูถัดไปนะครับ มาดูถัดไปปุ่มถัดไปนะครับ selection clicking นะ clicking นะครับ ถ้าสมมติว่าผมมีสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้ว แล้วผมสร้างเส้นตรงมาอีกหนึ่งเส้นตรงบริเวณนี้นะครับ มาถึงตรงนี้แล้วผมก็หยุดนะครับ แล้วผมก็สร้างอีกหนึ่งเส้นนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วผมก็หยุด แสดงว่าเส้นมันมีทับซ้อนกันอยู่ข้างในตรงนี้นะครับนะฮะเส้นที่ซับทับซ้อนกันอยู่ข้างในตรงนี้ ซึ่งไม่สามารถจะเลือกได้ว่าจะเอาเส้นไหนออกมานะครับ ถ้าเปิด selection clicking นะครับ เปิด selection clicking หนึ่งครั้งนะครับ เลื่อนเมาส์ขึ้นมา คลิก ตรงนี้นะครับ จะมีหน้าต่าง selection ก็คือให้เราสามารถเลือกได้ว่าเส้นที่ทับซ้อนกันอยู่นั้น เราจะเลือกเอาเส้นไหนนะ เช่นเส้นนี้แล้วก็กด delete ไปนะครับ หรือมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะมีเส้นอยู่สองเส้นนะครับ เส้นตรงนี้แล้วก็กด delete ไปนะครับ selection clicking นะ clicking จึงเป็นการใช้งานที่เอาไว้เลือกงานในกรณีที่มีเส้นทับซ้อนกันนะครับ ปุ่มถัดไปนะครับ ขออนุญาตปิดตรงนี้ไปก่อน ปุ่มถัดไปนะฮะจะเป็นปุ่มที่ใช้ในงาน สาม ดี นะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังจะไม่พูดถึงนะครับ ปุ่มนี้ก็เหมือนกันนะครับ Dynamic นะฮะ Dynamic ยู ซี เอส ใช้งานดีมากนะฮะในส่วนของการเขียนแบบ สาม ดี ก็คือจะช่วยในการแท็กหรือว่ากำหนดระนาบนะครับ coordinate ในการเขียนแบบในพื้นที่ลาดเอียงนะฮะแต่ว่ายังไม่เหมาะสำหรับผู้ใช้งานเบื้องต้นนะครับ อย่างที่แจ้งให้ทราบ สาม ปุ่มนี้เป็นปุ่มที่ถูกตั้งขึ้นมาในกรณีที่ต้องการแสดงผลของตัวอักษรนะครับ หรือว่า Dimension Style ในลักษณะของ Annotative นะครับ เหล่านี้เองก็เป็นนะครับในกรณีของการตั้ง Scale นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการพูดถึงส่วนอื่นๆเหล่านี้นะครับ เราจะกล่าวถึงในแต่ละแบบฝึกหัดแล้วกันนะครับ เพราะว่า ในส่วนของ Status Bar พื้นฐานนะ Status Bar พื้นฐานที่กล่าวมาก็คือ ปุ่มตรงนี้นะฮะที่ที่อยากจะพูดถึงในวันนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองนะครับฝึกใช้งานดูให้คล่องนะฝึกใช้งานดูให้คล่องเกี่ยวกับคำสั่งต่างๆนะครับ หรืออาจจะตรวจสอบก่อนว่าคอมพิวเตอร์ของเราสามารถใช้ function key ได้ไหม เช่น function key เอฟ เจ็ด นะครับ function key เอฟ เก้า นะครับ นะ function key ต่างๆ ที่มีการกำหนดมานี่นะฮะก็จะมี function key ต่างๆ ซึ่งสามารถกดเป็นสวิตช์ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าคอมพิวเตอร์ของเราไม่สะดวกที่จะใช้งานก็ ใช้เมาส์ดีกว่านะครับ ใช้เมาส์ดีกว่า โอเคนะครับ ในส่วนของ Status Bar นะครับ Status Bar ที่เราพูดถึง ก็วันนี้เองก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ เพื่อนๆหรือว่าน้องๆ หลายๆท่านที่กำลังเรียนอยู่ก็ฝึกการใช้งานตามไปได้นะครับ ก็ไม่ยากในในใน ใน ส่วนที่เราจะทดลองทำกันนะครับ เดี๋ยวคราวหน้า นะครับเราจะมาเจอกันนะครับใน หัวข้อหลักนะหัวข้อหลักที่พูดถึงก็คือ ตั้งแต่ เมนูต่างๆนะที่อยู่ใน ริบบอนหรือว่าในหน้าต่างของ Home นะครับ เราจะมาพิจารณากัน ทีละจุดก็อาจจะละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้เองขอจบวิดีโอการสอน แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ติดปัญหา มีข้อสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ